ธรรมเทศนา โอวาทแด่มนุษย์จากอนาคต ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คราวหนึ่ง ตถาคตนั่งท่ามกลางหมู่ภิกษุผู้มากมายที่เชตวันมหาวิหาร พระอานนท์เป็นอุปถากอยู่ใกล้ๆ พระพุทธองค์จึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย จงฟังเถิด จงตั้งใจฟังให้ดี เราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระดำรัสแล้ว พระศาสดาจึงตรัสว่า หนึ่ง ศีลห้า ประตูแห่งมนุษยธรรม ภิกษุทั้งหลาย สมมุติว่ามนุษย์ผู้หนึ่ง เดินทางมาจากอนาคตกาลไกลโพ้น เขากล่าวว่า โลกในสมัยนั้นมีความรู้มาก มีวิทยาการมาก มีคนเก่งมาก แต่เพราะขาดศีลธรรม โลกจึงเกือบพินาศเพราะสงคราม ล่าเผ่าพันธุ์ และการเบียดเบียนกัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จงรู้เถิดว่า แม้โลกจะก้าวหน้าด้วยวิทยาการเพียงใด หากปราศจากศีลห้า โลกย่อมมุ่งสู่ความเสื่อม ศีลห้าคือรากฐานของความเป็นมนุษย์ เป็นเกราะคุ้มครองใจมิให้ตกต่ำไปสู่ภพภูมิแห่งทุกข์ เมื่อเว้นการฆ่าย่อมเคารพชีวิต เมื่อเว้นลักย่อมเคารพทรัพย์ของผู้อื่น เมื่อเว้นการผิดในกามย่อมเคารพความสัมพันธ์ เมื่อเว้นมุสาย่อมเคารพสัจจะ เมื่อเว้นของเมาย่อมรักษาสติ ดังนั้นศีลห้าจึงไม่ใช่เพียงข้อปฏิบัติของชาวพุทธเท่านั้น หากแต่เป็นกฎแห่งความเป็นมนุษย์สากล ศาสนาใดๆก็ยอมรับได้ ผู้ใดตั้งต้นด้วยศีล ผู้นั้นจักไม่เป็นภัยแก่โลก ผู้ใดละเลยศีล ผู้นั้นจักเป็นภัยแก่ตนและผู้อื่น แม้มีปัญญาเกินมนุษย์ก็ไม่อาจนำโลกให้รอดได้ สอง สติและสมาธิประทีปสองประการ ภิกษุทั้งหลาย มนุษย์จากอนาคตยังถามว่า สติและสมาธิแตกต่างกันอย่างไร เหตุใดผู้คนรู้จักสติมาก แต่เริ่มหันมาสนใจสมาธิ เพราะต้องการเยียวยาความเครียดและโรคภัย ภิกษุทั้งหลาย จงเข้าใจเถิดว่า สติคือการระลึกได้ รู้เท่าทันกาย วาจา ใจ เป็นประทีปส่องทาง มิให้พลัดตกไปในความเผลอไผล สมาธิคือความตั้งมั่นแห่งใจ เมื่อใจรวมเป็นหนึ่งเดียว ไม่หวั่นไหว ดุจเปลวประทีปในที่ไร้ลม สติเปรียบดังผู้คอยเฝ้าประตูบ้าน ระลึกได้ว่ามีสิ่งใดเข้ามา สมาธิเปรียบดังเสาหลักกลางเรือนที่ทำให้บ้านมั่นคง ในโลกอนาคต แม้คนจะใช้สมาธิเพื่อรักษาโรคหรือความเครียด นั่นก็เป็นอานิสงส์ขั้นต้น แต่สมาธิที่แท้จริงเป็นประตูสู่ปัญญา เมื่อใจสงบจึงเห็นโลกตามความเป็นจริง ไม่หวั่นไหวด้วยโลภะ โทสะ โมหะ สาม บุญเก่าและความเพียรใหม่ ภิกษุทั้งหลาย มนุษย์จากอนาคตผู้นั้นยังกล่าวว่าเขามีบุญเก่า เรียนรู้ได้ง่าย เข้าใจได้เร็วเมื่อมีสมาธิ แต่ขาดความทะเยอทะยาน เพียงแค่ทำให้ผ่านไปได้ก็พอ ภิกษุทั้งหลาย บุญเก่าเปรียบดังน้ำฝนที่ค้างอยู่ในสระ บุญนั้นย่อมหล่อเลี้ยงชีวิตให้ก้าวหน้า แต่หากไม่เติมน้ำใหม่ลงไป สระย่อมแห้งในที่สุด เพราะฉะนั้นบุญเก่าเพียงอย่างเดียวไม่พอ ต้องเพียรสร้างเหตุใหม่ๆ คือศีล สมาธิ ปัญญา จึงจะก่อให้เกิดผลใหม่ และความเก่งที่แท้มิใช่เก่งเพื่อเอาชนะผู้อื่น แต่คือเก่งที่เอาชนะใจตนเองได้ ดับความเกียจคร้าน ดับความประมาท ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปาฏิหาริย์ทั้งหลายที่คนในโลกอ้างเห็น ไม่ว่าแสงนำทางหรือเหตุอัศจรรย์ใดๆ ล้วนไม่มั่นคง สิ่งที่มั่นคงที่สุด คือการเปลี่ยนใจที่ฟุ้งซ่าน ให้เป็นใจที่สงบ นั่นแหละคือปาฏิหาริย์อันสูงสุด สี่. ทางรอดของประเทศและโลก ภิกษุทั้งหลาย มนุษย์จากอนาคตยังถามว่า ประเทศของเขาซึ่งนับถือพุทธเป็นหลัก จะทำอย่างไรจึงเป็นที่พึ่งของโลก เป็นสถานเยียวยาจิตใจที่คนทุกศาสนามาได้โดยไม่ขัดแย้ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พุทธธรรมแท้มิได้บังคับให้ละศาสนาเดิม หากเป็นสัจธรรมที่มนุษย์ทุกผู้ทุกนามเข้าถึงได้ ศีลห้าและการฝึกสติ สมาธิมิใช่ของชาวพุทธเท่านั้น แต่เป็นมรดกแห่งมนุษยชาติ ถ้าชนชาติใดรักษาศีลห้าได้เป็นพื้นฐาน ชนชาตินั้นจักเป็นที่พึ่งของโลก ถ้าชนชาติใดฝึกสติและสมาธิได้จริง ชนชาตินั้นจะกลายเป็นศูนย์กลางแห่งการเยียวยา ผู้มั่งมีทั้งหลายมักแสวงหาทางลัดเพื่อดับทุกข์ ทางลัดที่แท้จริงมิใช่เวทมนต์หรือของขลัง ทางลัดคือการกระทำเหตุให้ถูกต้อง รักษาศีล ใจไม่รุ่มร้อน ฝึกสติ ใจไม่ฟุ้งซ่าน เจริญสมาธิ ใจตั้งมั่น อบรมปัญญา เห็นความจริง นี่แหละคือทางลัดที่แท้จริง ที่ไม่มีทรัพย์สิน เงินทอง หรือเทคโนโลยีใดมอบให้ได้ นอกจากการฝึกฝนของตนเอง ห้า บทสรุป พลังแห่งใจมนุษย์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จงฟังให้ดี โลกในอนาคตแม้เต็มไปด้วยเครื่องจักรอันชาญฉลาด แม้ เอ ไอ จักแทนแรงงานมนุษย์ แต่สิ่งหนึ่งที่มันไม่วันแทนได้ คือหัวใจของผู้มีสติและสมาธิ มนุษย์ผู้มีศีลย่อมเป็นผู้ที่โลกวางใจ มนุษย์ผู้มีสมาธิย่อมไม่หวั่นไหวไปตามกระแสโลก มนุษย์ผู้มีปัญญาย่อมเห็นตามความเป็นจริง และเป็นที่พึ่งแก่ตนเองและผู้อื่น เพราะฉะนั้นภิกษุทั้งหลาย ถ้าวันหนึ่งมีมนุษย์จากอนาคตมาเฝ้า แล้วถามปัญหาเหล่านี้ ตถาคตจะตอบว่า เริ่มที่ศีลห้า รักษาให้มั่นคง สติเหมือนแสงไฟ จงมีไว้ทุกอิริยาบถ สมาธิเหมือนเสาหลัก จงฝึกให้ใจตั้งมั่น แล้วปัญญาจะเกิดเอง เหมือนตะวันอุทัยเมื่อฟ้าสว่าง นี่แหละคือทางรอดของตน ทางรอดของชาติ และทางรอดของโลก พระพุทธองค์ตรัสดังนี้แล้ว หมู่ภิกษุทั้งหลาย มีใจแช่มชื่น เบิกบาน น้อมรับพระธรรมเทศนาไว้ด้วยความเคารพ